สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว ตอนนี้น้องทูนก็อยู่ที่บนสะพานเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเฮือนั่นเองพี่น้อง มาอยู่ที่คลองแสนแสบอีกแล้วเด้อพี่น้อง วันนี้น้องทูนพาพี่น้องมาซื้อขนมจีนเนาะ อยากกินขนมจีนนั่นเอง ก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในกรุงเทพไปนำกันเนาะพี่น้อง ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องต่างประเทศนำเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปน้องทูนเนาะ อยู่ดนบ่ได้พี่น้อง เฮาแค่ขึ้นมาเปิดคลิปซื่อๆ มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง มาเบิ่งคลองแสนแสบว่ามีน้ำหลายบ่ ฝนตกเนาะ เขากะฝนตกตั้งแต่บ่าย 3 พี่น้อง สิมีตลาดอยู่บ่เนาะ สิมีขนมจีนให้อยู่บ่ หิวขนมจีน บ่ได้กินขนมจีนมาเป็นเดือนละ มันก็จะเป็นเสื้อผ้านะ ผลไม้ บ่ได้มาแล้วนะ บ่ได้มาตลาดนี้เป็นเดือนแล้ว กะบ่ค่อยมานะ มันอยู่ไกล ต้องปั่นรถถีบมา กว่าจะถึง ตามล่าหาขนมจีน
จ้า
เห็นแต่เป็นเข่ง
โอ้โห รู้สึกไมเกรนขึ้นเลยนะวันนี้นะ ไม่สวยแล้ว
นี่คืออิหยัง ของหวาน ก็ตำเมี่ยงก็มีเด้อนี่ ถ้าอยากกินเนาะ ตำ ตำ ตำแซ่บๆ มีแต่ของทอด นี่ทอดให้เบิ่งเลย เห็นบ่ ทอดให้เบิ่งแบบนี้เลยไก่ แล้วก็ปิดเรียบร้อย ไม่ได้เบิ่ง อันนี้เป็นแกง ผัก มาซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ นำเลย บ่มีเห็ดเลย อ๋อนี่ เขาให้เป็นถุงแบบนี้ มาอย่างนั้น มายมบ่ แม่นบ่มายม มาเปล่น มี ไปจ่ายเงินก่อน โอ้ ปลาหมึกใหญ่ๆ
55 เป็น45 85 85 95 105 115 บาทครับ
นี่มะรุม อันนี้มะละ นี่มะแข้ง
25ครับ
ใบมะขามอ่อนไปใส่ต้มพี่น้อง ต้มเนาะราคาก็น่าจะบ่แพงนะน้องทูนว่ากำละ10อันนี้ก็20 บาทเนาะ
25
25 บาท เท่าไหร่นะคะ
25ครับ
25พี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นน้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก
อันนั้นมันไม่สวยห้น่อยแล้วลูกนะ
โอ
น้องหักมันกรอบ
ตอนนี้เย็นแล้วเนาะเรือก็ รับ นักท่องเที่ยวกลับบ้าน กันแล้วพี่น้อง คนบ่ค่อยหลายมื้อนี้วันที่30เนาะ ซื้อน้ำลำไย ร้านตรงนั้นบ่มีคนเนาะ ตรงนี้มีคน เดี๋ยวเรากลับไปซื้อตรงนั้นดีกว่า มีขามอง แก้วเท่าไหร่คะ
มี20กับ25ค่ะ25เป็นจัมโบ้เนาะ
เอา20อ่ะ
จ้า ลำไยนะลูกนะ
ลำไยค่ะ แก้ว20 บาท ว่าจะมาซื้อขนมจีนไม่มี เขาไม่มา
วันเมื่อวาน
<laughs> ใช่หนูมาผิดวัน
คนนู้นขายเปล่า คนขายผักอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นตั้งตรงนี้
ไม่คนที่ขายผักอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
เดี๋ยวถามให้พี่สวยเมื่อวานใครขายขนมจีน
ค่ะ เมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานใช่ไหมคะ
มีแต่วันจันทร์
อ๋อวันจันทร์
จอยค่ะนั่นน่ะคนขายผักจันทร์กับขาย
อ๋อ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
คนที่ขายผักอะไรขาย
วัน ค่ะ
ขายเราเคยขายแต่ตอนนี้ไม่ขาย
เพราะว่าวันจันทร์นะ
ทำให้ลูกค้าอยากมันก็จะจากไป
นี่ร้านนี้ คนซื้อหลายเด้มีตำเนาะ ตำน่ากินน่ากิน ตำน่ากินน่ากิน ตลาดริมคลองแสนแสบพี่น้อง ก็จะเป็นเรือด่วนโอ้สรุปแล้ว ได้ซ้ำนี่พี่น้องบ่มีของกินมื้อนี้ โอ้มาเฟลเลย มาเบิ่งเรือกันแล้วกันพี่น้องตอนนี้พี่น้องเขาก็กำลังเลิกการเลิกงานเนาะกลับห้องกัน นะ กลับห้องไปหาครอบครัว ครอบครัวรออยู่ที่ห้องนะ ก็นั่งเรือด่วนนี่แหละ รู้สึกท่าเรือนี่คนจะหลายเนาะ น้ำกะฝนตกเด้แต่ว่าน้ำบ่หลาย รู้สึกว่าน้ำจะบกเลยเนาะพี่น้อง เห็นอันนี้บน รอยน้ำนะตรงนี้ สรุปแล้วมาเมื่อนี้ก็บ่ได้ขนมจีนนั่นเอง นะคะ อันนี้เขาอะไรยังก็ ดื่มคาราบาวแดง พี่เพิ่นดื่มคาราบาวแดง ให้ดื่มฟรีป่ะคะบ่ฮู้ละ หรือว่าเสียเงิน หรือว่าโซก
เลือกเลยค่ะเลือกเลย
ที่เพิ่นได้ สองขวด นี่เนาะพนักงานคาราบาว
โอ้ยแม่จะหมดแล้วซื้อเลยลูกซื้อเลยขายถูกๆเหมือนป้าซื้อหนูอ่ะถูก
ได้รับรถรับชิงโศกอิหยังจักอย่างแล้วพี่น้อง
หมดเกลี้ยงเลยใช่ไหมเก่งจัง จริงเหรอ
จ้ะพี่น้องสำหรับคลิปวันนี้เนาะน้องทุนก็ มาตามล่าหาขนมจีนเนาะหิวขนมจีนนั่นเองกะบ่มีเนาะพี่น้องน้องทุนก็สิขอปิดคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้อง เส้นทางกลับห้อง อีกยาวไกล